สวัสดีครับทุกคนทุกคนทุกท่านครับเช้านี้นะครับ เดี๋ยวพามาดู น้องเมย์กินหญ้านะครับ ไปดูกันครับทุกคน โอ้ น้องเมย์ครับนี่ฮะ กำลังกินอาหารเช้านะครับ น้องเมย์กับ คุณแม่จันทิพย์นะครับ น้องเมย์ก็ กินอิ่มแล้วก็ไป เล่นถูเสาแล้วฮะ มาแล้วน้องเมย์หันหน้ามาแล้ว อันนี้ก็เป็นต้น ขนุนนะครับ ต้นขนุนกับต้นหญ้า ที่ไปตัดมาให้ นี่ช้างก็จะชอบกินต้นไม้ เพราะว่าจะทำให้อิ่มท้องดีครับ โน่นครับคุณแม่จันทิพย์ก็พี่ควานก็แต่งตัวให้แล้วคุณตา คุณตาแต่งตัวให้แล้ว
สองครับ น่าจะทดสอบไปเสียงไหวไหม แล้วแต่คำสั่งครับผมก็ไว้ไม่ไว้ก็ต้องทำตามคำสั่ง เพราะว่ามันยังอีกสามโรงเรียนยังไม่เข้าไป อันนี้ก็ให้ลูกหลานประธานการมาแสดงก่อนเลยครับถ้าจะมีเพิ่มก็
นะครับแต่งตัวเป็นสาวกะเหรี่ยงฮะแม่จันทิพย์นะครับ แต่งตัวเป็นสาวกะเหรี่ยงฮะ แต่งตัวไปแสดงวันนี้เช้านี้ก็นักเรียนมาเยอะเลยครับ แต่ละโรงก็ เป็นร้อยแล้วครับ นี่ครับแม่ลูก คุณแม่กับคุณลูกโอ้ยแต่งตัวจะสวยเลยครับ สวยงามมาก อ้าวน้องเมย์กินเปล่าน้องเมย์ไม่กินแล้วเหรอ แล้วก็เขาก็เล็มๆเนี่ย อาหารชอบ
ประมาณ3คนครับ ประมาณ300คนนะครับก็โอเค
อร่อยอร่อยอร่อย
ทางสำนักงานนะครับต้องมาหานะครับถ้าเป็นไปได้ช่วยประกาศเสียงการแสดงด้วยนะครับ ครับก็มาที่สนามบินเวลาแสดงนะครับ
อร่อยไหม อร่อยไหม ว่ามีผ้าโพกหัวซะสวยเลยครับ ผ้าโพกหัวสวยมาก มีหลายแบบหลายสีฮะ วันนี้ใช้สีชมพู ดูการกินหญ้าของช้างแล้วก็จะสะบัดสะบัดเอาดินออกนะครับ สะบัดเศษดินเศษหญ้าออกนะฮะ น้องเมย์อิ่มแล้วเหรอ นี่นะเขาเป็นแม่ลูกกันนะครับทุกคน อร่อย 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 นี่ครับหญ้าอย่างนี้ก็ชอบมากเลยครับ เห็นคล้ายๆเถาวัลย์นะ อ๋อ กินให้อิ่มก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว พี่จันทิพย์ไปแล้ว แม่จันทิพย์ไปแล้ว เดี๋ยวน้องเมย์จะตามไปทีหลัง ไปครับ พี่ควานพาไปที่ลานแสดงแล้วนะครับ ก็น้องๆนักเรียนมาเยอะมากเลยครับ มาทัศนศึกษา เดี๋ยวน้องเมย์ก็ตามไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมและสนับสนุนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ